โอเคก็สวัสดีครับทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาเล่นเกมเอิ่มเป็นเกมผีญี่ปุ่นแบบหลอนที่สุดอะเออ ก็เป็นแบบอืมเกมผีญี่ปุ่นเนี่ยทุกคน ซึ่งไอเกมเนี้ยก็คือเป็นน่าจะประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ หรือเมื่อเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วอ่ะ ก็คือผมเอาเกมเก่ามาเล่นไงเออจะได้สนุกสนุกไง ก็คือผม cast แต่ Roblox นะเออเลยเลยลอง cast cast เกมนี้บ้างว่ามันจะสนุกแค่ไหนปะทุกคนปะเริ่มกัน ตอนนี้ผมก็มา ที่ตรงนี้นะ คือเสียงเดินโคตรน่ากลัวทุกคนดูดิ มันจะมีผีเอ็มไอไอหน้ายิ้มยิ้มด้วย แล้วก็มีเพลงด้วยทุกคน ดูดิ ดูดินี่นี่ โอเค ทุกคนก็ค่อยเดินไปนะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน คือถ้าได้ยินเสียงเนี้ยแสดงว่าคือมันมาแล้วทุกคน เออ พูดถูกปะ คือผีนี้มันมา มันตามหลังของผมทุกคนดูดิ โอเค ไหน ดูสิ อู้ โห อะไรอะใคร อะไรอะ โอ้โห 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 ทุกคนน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก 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 โอ้โห โอ้โห อืม ปิด ปิด โอ้โห แล้วอยู่ในกรงด้วย ฮัลโหลจ๋า โอ้โห แล้วดูดักดักหน้าประตูด้วย เราต้องเริ่มใหม่ทุกคนไป รถ แกนายต้องระวังมันด้วยนะ เพราะว่ามันจะเข้ามาหาง่ายอ่ะ โอ้โห ไม่กล้าเข้าไปตรงนู้นแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห น่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้เก็บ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 โอ้เออเป็นไง มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ไปไปข้างข้างหลังก่อนแล้วกันทุกคน ข้างหลังก่อน ข้างหลังก่อน โอ้ คือหลอนมาก อันนี้มีบันไดด้วย ขึ้นไปก่อนเลย ขึ้นไปก่อนเลย ตรงนี้มีบ้านคนด้วย มีบ้านคนด้วยว่ะทุกคน เออ มีบ้านคนด้วย โอเค เข้าบ้านคนทุกคน เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านคน เข้าบ้านคน บ้านคน บ้านคน เข้าบ้านเลยจ้า โอ้ย ติด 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 โอ้เสียงตามมาไม่หยุดเลย ใครมา เฮ้ย เสียงผีอยู่ใกล้ๆ ใครอะ ว้าว อาริงาโตะ เอา แบตเตอรี่ เฮ้ย ตกใจ ยิ่งตื่นเต้นด้วยอะทุกคน คือผมอะยิ่งยิ่งตื่นเต้นอะยิ่งตื่นเต้นยิ่งหลอน เชื่อ เชื่อผมเลย เออ ข้างล่างโอ้ข้างล่างนี่ ผมมันอยู่ข้างล่างว่ะทุกคน โห โอ้ my god นี่มีสะพานแล้วทุกคนสะพานสะพาน ข้ามเลยข้ามเลย ข้ามเลยคือทุกคนไอเกมเนี้ยจะบอกว่ามันไม่สามารถเปิดเต็มได้ คือผมอะไม่รู้ว่าทำไม โอ้แกยังหลอนไม่หยุดเหรอวะ ไอ้นี่ก็ยังหลอนไม่หยุดอีกโอ้โหคือแบบเลื่อนเลื่อนยากมากไอเกมเนี้ย ไม่เสียงมันข้างล่าง อ๋อคือทางอ๋อทุกคน เออ ไงมีทางตรงนี้ด้วยโอ้อันนี้อะไรเนี่ย คือตรงนี้มีทางด้วยว่ะ โอ้โหเขาวงกต เขาวงกตชัดเลยทุกคนเออเขาวงกตชัดๆเลย เขาวงกตเขาวงกตเออเขาวงกต โอ้ โหเขาวงกต อะไรเนี่ย โหเสียงป่าไม้เริ่มเงียบไปแล้วเสียงป่าไม้เงียบเลยทุกคน โหทาง ทางสุดยอด มีสะพาน มีสะพานด้วย โอ้ข้างล่างนี่คือมืดมากเลยว่ะ โอเค ดูสิเก็บกันทุกคนเก็บกันเก็บกัน นะไม่นะไม่นะอย่ามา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 แกตามมาแกตามมาเด็ดขาดอย่าตามมาขอร้องอย่าตามมาเลยอย่าตามมาอย่าตามมาขอร้องอย่าตามมา โอ้โหเสียงเดินนี่คือตามเหรอไม่หยุดเลยจ้าแก เสียงเดินคือตามไม่หยุดเลยโอ้โหอยู่ข้างหลังด้วยเสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก เสียงใกล้มากทุกคนเสียงมันใกล้มากเลย เสียงโคตรใกล้โอ้โหนั่นไงมันตามมาแล้ว ไปทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ อ้าวทางตัน โอ้ยโอ้ยทางตันด้วยแกทางตัน แกทางตัน อุ้ยเสียงเสียงใกล้ เสียงโคตรใกล้เสียงโคตรใกล้เสียงโคตรใกล้เลยโหยฉันเดินวนด้วย อุ้ยตัวฉันเดินวนทำไม แกฉันเดินวนทำไมเนี่ย ตายแล้วฉันเดินวน เราไปทางไหน ต้องไปทางไหน ไม่ได้เลยว่ะทุกคนโอ้ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่ทุกคนเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเคโอเค โอ้ยอยู่ด้านหลังตรงนู้นมอไซค์ เราก็ต้องไปเก็บของให้ได้ทุกคนเออ โอ้โหโอ้โห my god เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นผมเมื่อกี้ไหม อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นไงมันมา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 นี่นี่นี่ ทุกคนหนีทุกคนหนีทุกคนหนีแล้วหนีแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โอ้ my god เฮ้ยเสียงมันเงียบมากวะทุกคนเสียงมันเงียบแล้วเหรอวะเออ ตรงนี้อืมมีของให้เก็บด้วย คือมันมีของให้เก็บด้วยทุกคนเออ เสียงเดินนี่คือเรียกผีชัดๆเลยเนี่ย แกเสียงเดินน่ากลัวมากเสียงเดินน่ากลัวมากค่ะ นี่หินด้วยขึ้นกันเลยนี่ขึ้นได้ขึ้นได้คนมันขึ้นได้มันขึ้นได้ อุ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้นี่นี่นี่ทุกคนขึ้นไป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  ฮัลโหล ฮัลโหล แกตามมาไหม ไม่เห็นเลยไม่เห็นตามมาเลยว่ะทุกคน ไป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  โอ้มีอุโมงค์ด้วยรอด เฮ้ยเสียงผีเงียบลงมา ถามจริงคือเงียบลง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck เสียงเอียงขา เอาให้ทางตัน ทางตันเฉย เสียงอะไรวะเนี่ยเอามีเสียงน้ำด้วย อ๋อถ่านถ่านไฟฉายเออ ใครตามมา แกตามมาทำไม แกตามมาทำไม อย่าตามมา อย่าตามมา ขอร้องอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา อย่าตามอย่าตามทางตันอีก แกทางตันทางตัน โอ้โห โอ้โห น่ากลัวมากค่ะพี่คุณพี่ ออกมาได้แล้วทุกคน ก็คือเราของชิ้นสุดท้าย ที่ต้องเก็บทุกคน โอเคทุกคนเราต้องเก็บของที่ที่สุดท้ายนะโอเค คือผมต้องเก็บที่สุดท้ายให้ได้ ต้องเก็บอันที่สุดท้ายทุกคนไปเขาวงกต คือผมไม่รอดเลยเขาวงกตเนี่ย ไม่ค่อยรอดเลยเขาวงกตเนี่ยโอ้โหสุดยอด อืมต้องรีบไปทุกคนต้องรีบหนี ลองไอ้ผีหน้านั้น ไอ้ผีหน้าหน้าตาที่มีสี่ขาทุกคน โอเค ไป let's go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  ไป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 อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วต้องรีบวิ่งหนีก่อนทุกคนต้องรีบวิ่งหนี วิ่งหนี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 โอ้ยจำทางได้ไหมเนี่ยจำทางได้ไหมเนี่ยเรา อุ้ย จำทางนี้เนี่ยเรา น่าจะเดาถูกแหละ อย่าให้ทางตันก็พอ ทางไหนวะเดี๋ยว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 ฉันไปทางไหนเนี่ย โอ้โอ้คุณพี่คุณพี่อย่าตามมา คุณพี่ค่ะอย่าตามมาค่ะ ฉันยิ่งกลัวฉันยิ่งกลัว ดิฉันยิ่งกลัว โอ้โหตามหลังตามหลังเฮ้ยที่ทางนี้ใช่ไหมเนี่ยดูดิมีทางลง โอ้โหถ่านไฟฉายดับพอดี โอ้โหทางตัน โอเคฉันต้องเริ่มใหม่ ต้องเริ่มใหม่ ไม่น่าเลยเรา เรานี่นี่คือไม่น่าเลยเนี่ย โอ้โหเดินผ่านด้วย อืมอุ้ยเลือดเหรอเนี่ยบ่อเลือดเหรอ อุ้ยรอมารอมาทุกคนรอรอมาก่อนรอมาก่อนรอรอมันมา อย่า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 ปึ๊บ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 อู้เสียงใกล้มากเสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก เสียงแกก็คือใกล้เหลือเกินที่มองหน้าทุกคนมีมองหน้ามีมองหน้า มีมองหน้ามีมองหน้ามีมองหน้า <laughs> โอ้นี่